ข้างในเขาถามอะไรมั่งเธอ
ก็ถามว่าเออ
ขอดูเลย
มาเที่ยวเหรอ
อ่า
อ่ามา
แล้วบอกว่า travel and visit เลยปะ
อ่าสแกน
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
สแกนพาสปอร์ตแล้วก็ออกมาเลย
ออกมาแล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับช่อง SisPla พาไป วันนี้คลิปนี้ซีรีส์นี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปที่ประเทศเกาหลีกันจ้า อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ เป็นแบบว่า สาม ปีกว่า เกือบ สาม ปีได้ที่เราไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศกันเลย ก็คลิปนี้ก็คือตื่นเต้นมาก เตรียมตัวมาแน่นมาก ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งตอนเนี้ยแถวยาวคิวยาวมาก ก็ทริปนี้ก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าการเดินทางเข้าประเทศเกาหลีในปี สองพันยี่สิบสอง เดือนตุลาคมนี้ ปัจจุบันนี้จะต้องใช้เอกสารอะไรหรือต้องทำยังไงกันบ้าง ฝากทุกคนติดตามชมกันด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง SisPla ไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ ไปดูกันเลย เตรียมคิวโคตรตอนนี้นะจ๊ะ เรากำลังรอเอก เอกโดนตมเรียกไปสัมภาษณ์อ่ะ คนเดียวเลยอ่ะ คนอื่นผ่านหมด ไม่รู้นางจะเป็นไงบ้าง
A few moments later.
มันถามแล้วดูไม่ถูก
หนูบอกแล้วว่า สิบสาม สิบสี่ อย่าไป <laughs> ช่องนั้นอะมันตามทุกคน
มันก็บอกวัน by one
one by one จริง แล้วพอสิบสิบสองอ่ะมันมันว่างสิบสองก่อนใช่ไหมแล้วหนูก็เอาวะกูกูว่ากูรอดแต่ว่าหนูก็คิดว่า speed พ่อกับเอกอ่ะน่าจะเสร็จใช่ป่ะปรากฏว่าไปก่อนหนูยังไม่เสร็จเลยเพราะว่าสิบสามสิบสี่ถามเยอะข้างในเขาถามอะไรมั่งเธอ
ก็ถามว่าเออ
ขอดูเลย
มาเที่ยวเหรอ
อ่า
อ่า มา
แล้วบอกว่า travel and visit เลยปะ
อ่าบอกว่า travel and visit ก็คือมามาเที่ยวแล้วก็มาหาน้อง
อ่า
อ่ะเขาก็เตรียมเอกสารว่าเออถ้าเกิดแบบประมาณไม่เชื่อก็จะเอายื่นยื่นของป๊อปให้ดูแล้วไง
เออ
อ่าเสร็จปุ๊บเขาก็อ่ะมากับใคร
อืม
อ่ะ
มันเออมัน
ไอเราก็เราก็บอกว่าเออมามากับแฟน
ต่อเลย เออ
มากับอ่าพ่อแม่
อืม
เขาก็เงียบๆไปแล้วก็เหมือนกับคุยอะไรข้างหลังก็ไม่รู้
อืม ก็ปล่อย
แล้วก็ สแกน
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
สแกนพาสปอร์ตแล้วก็ออกมาเลย
ออกมาแล้ว
เขาลองของ
จ้าสวัสดีจ้า
ใช่คะ
โอเค โอเค เออ เออ
โจ๊กนะ ใช่ค่ะ
ไอ้ป๊อปมันบอกว่าไม่แปลกเพราะคนละนามสกุล
เออ
ตอนนี้เรากำลังรอรถที่จะมารับเราเนอะเพราะว่า อ่าน้องชายเรา ไม่สามารถมารับได้เพราะว่าเขาติดประชุม ก็เลยแบบ booking รถส่วนตัวมารับไปส่งที่บ้านให้จ้ะ ก็ออกจากทางออกมาก็เดินมาที่ประตูสิบคือมากับของ G Trip Korea จองผ่านในแอปเอ่อในเว็บมาแล้วก็เขาก็จะส่ง booking มาให้แล้วก็มีจุดนัดพบว่าต้องไปขึ้นรถที่ไหนอะไรยังไงอ้อราคา สามพันสองร้อย บาท นั่งได้สี่คน บอกกระเป๋าด้วยว่ามีกี่ใบ ถ้าแบบเหมือนกระเป๋าเกินก็จะต้องแบบจ่ายเพิ่มเข้าไปอีก ไปขึ้น โอเค ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับช่อง SisPla พาไป ในคลิปนี้แล้วก็ซีรีส์นี้นะคะ จะเป็นซีรีส์ที่เรามาเที่ยวที่เกาหลีเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดกันในส่วนของการเดินทางเข้าประเทศเกาหลีในปี สองพันยี่สิบสอง เดือนตุลาคม เป็นอย่างไรต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ ก็คือจะเล่าตั้งแต่การเดินทางที่ประเทศไทยเลยเนาะที่สนามบินสุวรรณภูมิอ้อก่อนที่ทุกคนจะมีทริปหรือจะซื้อตั๋วมาเที่ยวที่เกาหลี ทุกคนจะต้องลงทะเบียน keta ก่อนนะคะ keta เป็นการยื่นแบบตมอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ มันก็จะถามข้อมูลในส่วนของข้อมูลในพาสปอร์ตทั้งหมด ทั้งชื่อที่อยู่นามสกุล เราต้องมีรูปถ่ายเตรียมไว้ด้วยเนาะ แล้วก็มีหน้าพาสปอร์ตที่เราจะต้องแนบไฟล์ลงไป รวมถึงที่พักที่เราจะอาศัยอยู่ในที่เกาหลีจะต้องมีที่พักที่ชัดเจน มีเบอร์โทรของเกาหลี ก็คือเป็นพวกเบอร์โทรโรงแรมก็ได้ หรือถ้าเรามีญาติหรือมีคนที่รู้จักแล้วเราจะไปพักอาศัยกับเขาจริงๆ ก็ต้องมีที่อยู่และเบอร์โทรในส่วนนั้น เราก็จะกรอกข้อมูลลงไป เขาก็จะถามในส่วนของว่าเราจะมาอยู่กี่วัน จะมาช่วงไหน มากับใคร มาทำอะไรบ้าง อาชีพของเราคืออะไร เงินเดือนเท่าไหร่ เคยมาเกาหลีไหม ก็ถามประมาณนี้ก็ถามเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ยากอะไรก็ยื่นข้อมูลกรอกข้อมูลไปตามระบบไปเรื่อยๆ สำหรับใครที่มีเพื่อนที่จะเดินทางมาด้วยหรือว่าครอบครัวก็แนะนำให้ add member แล้วก็ยื่น keta พร้อมกันเลยทีเดียวนะคะ แบบเราทำเป็นตัวแทนหนึ่งคน แล้วก็แนบของพ่อของแม่ของพี่ของน้องของแฟนเข้าไปเลยทีเดียว แล้วก็จ่ายตังค์รวมกันทีเดียวเลย สำหรับบ้านของ SisPla นะคะ ก็รอผล เค อี ที เอ็น แค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นผลก็ออกมาผ่านทุกคนเลย ทีนี้เมื่อเราได้มี keta แล้วเราก็จะมีไปซื้อตั๋วเครื่องบินเนาะ ซื้อตั๋วเครื่องบินเสร็จแล้วก็ตัด ภาพก่อนมาก่อนที่จะเดินทางมาที่ประเทศเกาหลี สาม วันก่อนเดินทางเราจะต้องลงทะเบียน Q Code Q Code ก็คือเป็นการยกเว้นการกักตัวในการเข้าประเทศเกาหลี ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยใน Q Code อาจจะถามเยอะมากทั้งว่า ฉีดวัคซีนอะไร จะพักที่ไหน แล้วก็ต้องไปจองตรวจ Safe to go ตรวจ พี ซี อาร์ อีก แต่ตอนเนี้ยในส่วนของ Q Code เนี่ยไม่ถามข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนแล้ว จะถามแค่พาสปเลขที่พาสปอร์ต มีชื่อเรา มีอีเมล แล้วก็วันที่เราจะเดินทางเข้าเกาหลี แล้วก็สาย flight สายการบินที่เรามาถามแค่นี้เองเนาะ ก็กรอก Q code ไป พอกรอกเสร็จเราก็จะได้ตัว คิว อาร์ code ออกมาก็ปริ้นใบนี้เตรียมไปด้วย พอถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิก็เช็คอินนานอยู่เพราะว่าเขาก็ตรวจเอกสารละเอียดแล้วก็คนเยอะมาก แต่ในส่วนของเราเราเดินทางด้วยสายการบิน Air China Airlines ก็ไม่ได้ตรวจ keta บ้านเราอะไรเลย พอเราขึ้นเครื่องมาอ่า Air Hostess ก็จะแจกใบตมสีเหลืองเล็กๆ แล้วก็ใบอ่าศุลกากรขาเข้าเนอะว่าเราแบบอ่ามีของอะไรพกมาบ้าง ใบตมสีเหลืองใบเล็กๆนี้ที่เขาแจกบนเครื่องนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกรอกข้อมูลให้ตรงกับใน keta ที่เรายื่นในระบบไป เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในหน้าด่านในการผ่านผ่านที่ตมเนาะ ส่วนใบศุลกากรใบแสดงสำแดงสิ่งของตอนเข้าประเทศเนี่ย เขาจะแจกเป็นหนึ่งกรุ๊ปหนึ่ง Family แค่หนึ่งใบเท่านั้นนะคะ พอเสร็จลงเครื่องถึงที่สนามบินอินชอนปุ๊บ ก็จะแบ่งเป็นช่องสำหรับคนที่กรอก Q code แล้วกับคนที่ยังไม่ได้กรอก เรากรอก Q code ปุ๊บเราก็จะเดินเข้าไปในช่องเลนของ Q code เนาะ แล้วเขาก็จะให้เราเอา คิว อาร์ code ที่เราปริ้นออกมาเนี่ยสแกน แล้วก็จะวัดไข้ที่ข้อมือของเราค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเลี้ยวไปที่ อ่าด่านตมด่านตมก็คนประมาณนึงไม่เยอะมาก แต่ที่สังเกตดูก็คือตมจะเป็นแบบผู้หญิงหมดเลย แล้วก็จะมีทั้งแบบถามเยอะไม่ถามเลยก็มี ทีนี้ในของครอบครัวเรามีไปกันสี่คนนะคะ ก็มีพ่อแม่แล้วก็ตัวเราแล้วก็ตัวแฟนเรา ทุกคนโดนคำถามหมด แต่ว่าแฟนเราจ้า โดนเชิญเข้าห้องไปสัมภาษณ์จ้า ในส่วนของเราก่อนเนาะเขาก็ถามแบบ are you traveling alone มาคนเดียวเหรออ่าแล้วก็ตอบไปว่ามากับ family นะ แล้วก็ชี้ให้ดูว่าอันนี้พ่ออันนี้แฟนอันนี้แม่ออกไปแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ต่อแถวช่องเดียวกันเนาะแต่ว่าช่องอะมันติดกันก็คือจะเป็นช่อง สิบสอง สิบสาม สิบสี่อะเรียงกันแบบนี้ เพราะว่าเราก็ขอเขาต่อแถวแบบไปด้วยกัน แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้ให้ one by one แบบช่องไหนว่างก็ให้เข้าไปเลย ของแม่ก็ถามแบบ มากับใคร แม่ก็บอกมากับ Family ของพ่อก็ถามชื่อ เออเห็นพ่อบอกประมาณนี้ ส่วนของแฟนเนี่ย ใน keta อ่ะคือมันจะให้เลือกแต่แรกแล้วว่าเราจะไปช่วงไหน ซึ่งเราอ่ะเป็นคนกรอกเองแล้วเราก็ วันน่ะมันไม่ตรงมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าจำนวนวันอ่ะคือในนั้นมันคือสิบวันไงแต่ทริปที่เรามาจริงๆอ่ะมันคือสิบสองวันพอเขาถามแฟนเราก็เลยมีการแบบข้อมูลมันไม่ตรงกันเขาก็เลยขอตุขอดูตั๋วเครื่องบินไปกลับ ก็ขอดูแล้วไม่พอก็เชิญเข้าห้องเย็นไปสัมภาษณ์จ้ะแต่ว่าสัมภาษณ์ไม่นานนะแค่ห้านาทีก็คือสามารถออกมาได้เลยเดี๋ยวจะให้แฟนมาเล่านะว่าสัมภาษณ์อะไรบ้างอันนี้ชมหน้าสำหรับคนที่โดนตมเข้าไปสัมภาษณ์อ๋อก่อนที่ตมจะพา เอกเข้าไปในห้องอ่ะเราที่ออกออกมาก่อนแล้วคือจริงๆเราเป็นคนสุดท้ายเนาะแต่ว่าช่องตมของเราอ่ะคือทำงานเร็วมากแล้วก็เราก็ตอบคำถามเขาได้ไวก็ได้ออกมาก่อนของพ่อกับของเอกอ่ะก็คือยังไม่เสร็จทีนี้เราก็เห็นพ่อเราออกมาแล้วแล้วก็มีเอกอ่ะคนสุดท้าย ก็เห็นถ่ายรูปแล้วสแกนนิ้วแล้วเนาะแต่ก็เห็นมีสัมภาษณ์กันแล้วก็ แบบเจ้าหน้าที่เขายกมือเรียกอะแบบเหมือนแบบให้อีกคนนึงอะมาเชิญเข้าห้องสัมภาษณ์ไปเราก็เลยเดินกลับเข้าไปที่ช่องเบอร์สิบ สิบ สิบสามเพื่อเดินไปบอกว่าเนี่ยคือสามีของฉันนะมาด้วยกันเออเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเออแบบไม่เป็นไรนะรอข้างนอกแป๊บหนึ่งแล้วก็เนี่ยพาไปเลยจ้าเขาเข้าไปเขาถามอะไรเธอบ้างอย่างแรกเลยเขายึดพาสปอร์ตไปก่อนใช่ไหม
ก็ยึดพาสปอร์ตเลยแล้วก็ มันก็ไม่มีอะไรมากอ่ะคือไปปุ๊บก็รอก่อนเพราะมันมีคิวก่อนหน้านี้ประมาณสองสามคน อ่าทีนี้เราก็เตรียมเอกสารไปแล้ว
อือหือ
ก็ทั้งทุกอย่างอ่ะเตรียมเอ่อหยิบเอกสารที่ว่าของป๊อปที่ส่งมาให้ด้วยอ่า
อ่าใช่ อ่า
ก็ เตรียมละเขาก็ถามก็ไม่มีอะไรมากเออมาเที่ยวใช่ไหม อ่าแล้วก็บอกว่าใช่ อ่ะมากับอ่ามากับใครแล้วก็บอกครอบครัว Family อ่ะ
อืม อืม
ก็บอกไปว่าเออมีแฟนมีอ่าพ่อแม่อยู่ข้างนอก
อือหือ
แค่นั้นนะเขาก็เออพิมพ์พิมพ์อะไรไม่รู้เสร็จปุ๊บก็ปริ้นออกมาแล้วก็พาออกมาเลยก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่ามันจะมีอีกคนคนข้างๆอ่ะ
อ่า
ถือว่าแบบ หนักเลย
อืม
ถามถามเอาเอกสารเข้าไปก็ยื่นยื่นบางทีก็ไม่เชื่อก็เยอะอยู่
แต่ตรงหน้าด่านที่เธอเจอก็คือเขาถามเรื่องว่ามากี่วันเนาะแล้ววันมันไม่ตรงกันมันก็เลยเชิญเข้าไป
มากี่วันอ่า อ่ะพอเราบอกว่าเนี่ยตั๋วเครื่องบินกลับเนี่ยเราก็มี
อืม
อ่ะวันที่ยี่สิบห้าก็สิบสองวันไหมอ่ะแต่เขาบอกสิบสองวันได้ไงอะประมาณเนี้ย
เออ อ่า
อ่า
อาจจะเป็นเพราะนั่นแหละเพราะว่า เค ที เอ ฉันจำได้ว่าฉันเป็นคนเลือกแล้วมันประมาณแค่สิบวันประมาณเนี้ยมันมันไม่ตรงเพราะว่าเหมือนแบบตอนนั้นเรายังไม่รู้ไงว่าเราจะไปวันไหนบินวันไหนแล้วก็คือแบบเลือกเป็นแก็บช่วงๆไว้ก็ไม่คิดว่าจะส่วนนี้มีปัญหาแต่แค่คือว่าถ้าทุกคนเตรียมตัวมาเตรียมตัวมาดีเตรียมเอกสารมาดีแล้วก็มาเที่ยวจริงๆไม่ได้มาเป็นผีน้อยไม่ได้มาหลบหนีทำงานอะไรเนี่ยยังไงก็ผ่านตมแน่นอน ตื่นเต้นไหม
ก็นิดนึง
เห็นว่าตอนที่ผ่านเขาแบบสู้ๆนะ
ก็คือแบบการ การงงๆคือเฮ้ยทำไมอ่ะคือเราตอบผิดตรงไหนอ่ะเออ
เออ
ในเมื่อเอกสารมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่า เขาไม่ไม่ยอมอ่ะคือในเมื่อเอกสารชัดเจนไปแล้วเขาก็ไม่ยอม
อืม อืม
เออก็เลยต้องเออก็ตามนั้นก็ก็ไป
แล้วข้างในเขาพูดภาษาอังกฤษหรือว่าพูดภาษาไทย
อ่าภาษาอังกฤษ อังกฤษเสร็จปุ๊บถ้าเกิดแบบอ่าบางคนไม่ตอบเงี้ย
อืม
เป็นคนไทยใช่ไหมเขาดูพาสปอร์ตก็รู้ว่าเป็นคนไทยก็พูดภาษาไทยด้วย
อืม อ่า
อ่าแต่ว่า ถือว่าพูดชัดไหมถือว่าชัดระดับหนึ่ง เหมือนคนญี่ปุ่น
อืม
เหมือนคนญี่ปุ่นพูดอะไรอย่างนี้ใกล้เคียงอยู่
อืม อ๋อ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าก็คือตัวปาเองแล้วก็พ่อแม่เนี่ยก็คือมีประวัติการเดินทางเข้าเกาหลีมาก่อนแล้วเนาะส่วนตัวปาเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดของแม่จะเป็นครั้งที่สี่ของพ่อจะเป็นครั้งที่สามส่วนตัวเอกอะก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่มาเกาหลีแต่ว่า
ครั้งแรก
มีเดินทางไปประเทศอื่นมาแล้วบ้างไปญี่ปุ่นไปพม่าแต่ว่าด้วยพาสปอร์ตเล่มเนี่ยมันเป็นพาสปอร์ตขาวพาสปอร์ตทำใหม่กันทุกคนก็จะไม่มีประวัติเดินทางอะไรใดๆแล้วก็ไม่มีประวัติที่อยู่ในกับเกาหลีเลยเพราะว่าเวลาเราเข้าเกาหลีเขาจะเก็บประวัติหมดเลยว่าเราเคยมาเกาหลีเมื่อไหร่มาแล้วกี่ครั้งมันจะมีประวัติ จะเก็บไว้ให้หมดเลย ในส่วนของเอกสารเนาะก็คือนี่ เตรียมกันแบบแบบนี้ให้ทุกคนเลยเตรียมให้พ่อให้แม่เตรียมให้แฟนเตรียมให้ตัวเองคือแบบ ก็ไม่ประมาทไม่อยากให้ทุกคนประมาทเพราะว่ามันมันเสียเวลาแหละแต่ว่าเราบอกเลยว่าของของเอกอะไม่ถึงห้านาทีหรอกเพราะว่าเรายืนแบบแป๊บเดียวเรายังไม่ได้ไปไหนเลยเราก็ยืนรอประตูตรงนั้นกล่าวว่าถ้าออกมาถามเราก็จะการันตีให้แบบเนี้ยเป็น my family นะเป็น my husband มาด้วยกันแต่เขาก็ไม่ได้ออกมาถามอะไรเขาก็พาเอกออกมาส่งเลยก็สิ่งที่คนเตรียมเนาะก็ต้องมีแบบอ่ะตัว
Booking
booking เครื่องบิน อันนี้ก็คือมันเป็นเอกสารของน้องเนาะโชว์นิดเดียว <laughs> โชว์นิดนึงเพราะว่าเออน้องเราเรียนจบแล้วก็ทำงานอยู่ที่นี่เนาะเรียนจบปริญญาเอก ตัว Booking Agoda ต่างๆแผนเที่ยวนี่หนาๆแบบนี้เลยคือเราเตรียมมาหมดไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองการทำงานของเราเองก็เอามา คือเราติดติดมาทุกอย่างเลยเอกสารทุกอย่างเราติดมาหมด
ประ ประกงประกันแล้วก็ทำ
รูปก็ยังเอามาเลยจ้ะ นี่แหละ ก็จะมาแชร์การเข้าเกาหลีปี สองพันยี่สิบสอง เดือนตุลาคมก็เป็นประมาณนี้จ้ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง SisPla พาไปสำหรับคลิปนี้ซีรีส์นี้นะคะ จะเป็นซีรีส์เที่ยวเกาหลีแบบยาวๆ เราจะทำคลิปย่อยๆๆๆๆมาให้ทุกคนได้ดูเนาะฝากเป็นกำลังใจและฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย